ชาวบ้านหมู่ที่ แปด ชุมชนหนองว่า ตำบลหนองว่าค่ะ ตอนนี้เดือดร้อนอย่างหนักนะคะ จากการถูกกลั่นแกล้งค่ะ โดยมีผู้ไม่หวังดีนำตะปูเกลียวโรยบนถนนนะคะ จนรถเนี่ยเสียหายหลายคันค่ะ ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านชุมชนหนองว่า หมู่ที่ แปด ตำบลบึง อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ว่าได้รับความเดือดร้อนนะคะ จากการที่มีผู้ไม่หวังดีนำตะปูเกลียวขนาด หนึ่ง นิ้วและครึ่งนิ้ว เอามาโรยไว้บนถนนสายบึงบ่อวิน บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อแล้วก็จุดอื่นๆ อย่างเช่น หน้าทางเข้าโรงเรียนบึงศรีราชาพิทยาคม แล้วก็ทางปากซอยต่างๆค่ะ ส่งผลให้รถยนต์และรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านที่สัญจรขับผ่านไปบริเวณนั้นเนี่ย โดนตะปูตำเข้าไปที่ล้อที่ยางนะคะ ยางรั่วซึมได้รับความเสียหายหลายคันเลยค่ะ โดยผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ร่วมกับนายณัฐพลกุลเฉลียง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ แปด พร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.หนองขาม เจ้าหน้าที่กู้ภัยและชาวบ้าน ไปช่วยกันเก็บตะปูค่ะ ที่ตกอยู่ตามพื้นถนน เยอะมากเลยนะคะ เก็บมาได้เยอะมากเลย ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเคยเกิดขึ้นต่อเนื่องมานานหลายเดือนแล้ว ถึงแม้จะมีการจัดเวรยามเฝ้าระวัง แต่ก็ยังไม่สามารถจับกุมตัวผู้ก่อเหตุได้ค่ะ โดยนางจิ๋มคุ้มทรัพย์และนายปณพลโมลาสองชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบบอกว่าเคยใช้แม่เหล็กขนาดใหญ่ ลากไปตามถนนเพื่อที่จะตรวจหาแล้วก็เก็บตะปูเอง แต่กลับพบว่าก็ยังมีการโรยตะปูซ้ำในวันถัดมาอย่างต่อเนื่องค่ะ เหตุการณ์ลักษณะนี้สร้างความเดือดร้อนทางทรัพย์สินนะคะ รวมถึงเวลาแล้วก็สุขภาพจิตด้วย ส่วนทางด้านผู้ใหญ่บ้านหมู่ แปด ยืนยันค่ะว่าปัญหานี้เป็นเรื่องเรื้อรัง ปัญหาเรื้อรังเลย แล้วก็มีการตั้งรางวัลด้วยนะคะสำหรับผู้ที่ให้เบาะแสนำไปสู่การจับกุมคนร้าย เพื่อที่จะยุติพฤติกรรมสร้างความเดือดร้อนแก่ประชาชน พร้อมกับขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายให้ร่วมกันสอดส่องดูแลและแจ้งข้อมูลที่เป็นประโยชน์แก่เจ้าหน้าที่โดยเร็วที่สุดค่ะ